อ่าอันนี้ดอก1500บาทเฮ็ดธรรมชาติมัน <laughs> <laughs> น้าเจะซื i, ้อซอันนี้ไปใส่กห็ดห <waves. S 1> ัวม่แสบได้เห็ดต้องรต้องฟันได้ดอกเห็ดกมีอีกต้องอะไรไงี่ฟันจะโตทรงสี่หาโตหาเสื้อเสื้อกระเป๋าต้ดีกว่าเพือกงใส่เห็ดกระปนเลยเนาะเป็นที่เพ่เลยเฮ็ดแก้วลอะไรนะ